เขาว่าไงละไบอัน งานนี้ดอมเนี่ย จะใช้รถ Dodge Charger เหมือนเดิมหรือเปล่า บ้าบอจริงเชียว โอ้ฉันมากับ Civic สีม่วงเนี่ย กับ The Fast ภาคล่าสุด สีแม่งโคตรอร่อยเลย สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งครับ จากครั้งที่แล้วครับ เราผ่านมาแล้วแคมรี่เรามาฟีด ขึ้นไปนั่งกันเต็มรถเลยครับ ลองให้ท่านได้เห็นท่านเห็นแล้วครับ รถสวยที่นี่เขารับประกันทุกอย่างนะครับ ชนหนักน้ำท่วม
ต้องคุยแบบนี้ครับ รถของเราทุกคันนะครับ เรื่องจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ มีแต่ท่วมมาอย่างเดียว ใช่ครับ อันนี้สบายใจได้ <laughs> อันนี้เราก็พูดเล่น
คือคือท่วมแค่แก้มยาง
อันนี้เราพูดเล่น ผมท่วมต้นหลังคาเลยครับ
คัน
<laughs> ต้นหลังคาเลย
ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับการใช้รถของท่านที่นี่ warranty เปลี่ยนยางให้ฟรี cleaning ภายในขัดเคลือบสีเคลือบแก้ว แถมทุกอย่างขายไม่ได้เอากำไรมันขายเอามันอ่ะไม่หนึ่งคันครับ Civic เครื่อง สองพัน สีม่วง เดี๋ยวคุยกับพี่อมครับ พี่อมเชิญเชิญนะ
ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โก้
บอกตรงนะพี่อม
ครับพี่
ทุกเทปเนี่ย
ครับ
เริ่มเหมือนนักการเมืองขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ คือผมก็กลัวว่า
ปัดโถ
อ่ะก็ผมบอกแล้วไงว่าไม่ทำใครจะทำล่ะ
แล้วกูทำยังไงวะ ปัดโธ่
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำฮะ
กู กูไม่เล่นแล้ว
อะไรกันนักหนาพวกคุณยังไงฮะยังไงพี่ครับข้างๆมีทหารไหมครับพี่ ไม่มีนะฮะ
ปัดโถการบินไทยมันก็ต้องอุ้มมาเลย
อ่า
มันก็ต้องอุ้มการบินไทยตุ๊กตามสวย
โอ้
ตุ๊กตาการบินไทย
การอุ้มไว้ปีปีกคล้ายๆเครื่องบินแหละเครื่องบินการบินไทย
มันมีปีกเล็กๆอ่า อีกหนึ่งคัน
ประธานโทษทีอันนี้ไม่ใช่คนอินเดียทำมีอะไรแดงๆอยู่ไหมฮะเลเซอร์อะไร
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีมีใครส่องอะไรไหมฮะไม่มีนะฮะไม่มี
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มีใครส่องครับไม่มีถ้าได้ดูไม่มี
ไม่มีไม่มี ใช่ครับพี่
เฮ้ยใครขึ้นลำวะ อีกหนึ่งคัน
<laughs> ครับผม
คันนี้เป็น Civic F
Honda Civic ครับ F
D
F D Dog ครับ
F D Dog
ใช่ครับ
อ่า F มันจะมี F D Dog
ใช่ใช่
F B Boy แล้วก็มี F
ครับ
C
เอฟ ซี ครับ
อ่าตัวแรกตัวแรกนี่ เอฟ ดี ผมชอบมากรุ่นนี้ผมชอบมาก
เอฟดีตัวนี้ครับตัวนี้เลย
ตอนออกตอนออกใหม่ๆผมได้ จดหมายรับเชิญจาก Honda ประเทศไทย
พี่เหรอฮะ
ให้ไปลองทดสอบ
ให้ไปลองทดสอบคันนี้
ลงนิตยสารกลางปี
สมัยนั้น
สมัยนั้นผมผมไปลองขับมา
ครับผม เป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โหวิ่งดีมาก
หมายถึงรถ
รถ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 พันแปดสองพันเทคโนโลยีตรงนั้นสุดยอดมาก
ครับผม ใช่ ใช่ครับพี่
เกียร์เกอร์โอ้โหเต็มระบบ
ใช่ครับ
ไฟกระพริบคันนี้
ครับผม
สีสันฉูดฉาดเร้าใจวัยรุ่นสำลียายนงเหลือเกิน
ใช่
ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาด้านใต้สองคันที่ผ่านมาไม่เคยเปิดฝาโปรงเลยคันนี้เปิดให้ดูหน่อย
<laughs> ครับ เปิดให้ดูหน่อยพี่
อ่า
นี่ครับ ขุมพลังน้องๆอันอันนี้เขาเรียกว่าน้อง
มันไม่ใช่เครื่องนี้นี่
เนี่ยครับเครื่องยี่สิบโรงงานเครื่อง เค ยี่สิบ โรงงานแต่เป็นฝาขาวใช่ไหมพี่
เหรอฮะ อ่า
อ่าไม่ใช่ฝาแดง
อ๋อ
นี่ครับ ตรงนี้เลย
นี่เปลี่ยนหม้อน้ำมาให้แล้ว
ใช่ครับพี่
มีเครื่อง เค สองพัน มาให้แล้วเดิมเป็นรถสี
ใช่ครับ สีขาวครับ
ขาว
เดิมรถสีขาว
เดิมเป็นรถสีขาว
ใช่ครับ
อ่าก่อนจะพูดถึงอะไรนั้นจูงใจราคาท่านผู้ชมก่อน
ยินดีครับ ใช่ครับพี่
คันนี้ราคา
ทับมือยกขึ้นก่อนสิ
ไม่ ไม่เอาทุกเม็ดเลยเดี๋ยวกูว่าปล่อย
<laughs> ครับ
คันนี้ราคา
คันนี้ราคา สามสี่เก้า
สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันใช่ครับ
คันนี้
ครับผม
สีม่วงไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ครับ
กันชนหน้าแต่ง
ครับ ครับ
มีลิ้นหน้าเสริมเข้ามา
ใช่ครับ
เขาเรียกว่า canard ป่ะใช่ป่ะ
ขนาดใช่ครับพี่
อ๋อมันคล้ายๆ
ใช่ครับ
underboard อ่ะ
อ่าใช่ครับ
เออเออมีล้อ ที อี
ครับ
เบรกอะไรฮะ
เบรกเหรอครับพี่ เบรกอะไรวะคันนี้
เอาละ
ไม่ครับจริงๆข้อมูลผมรู้ แต่ว่าผมอยากให้น้องๆมาอธิบายแทนด้วย
อ่า ใคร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 คนไหนจะอธิบายแทน
นี่ คนนี้ชื่อโอ๊ตครับใส่แว่นไม่ไม่ใกล้ๆสี่คนเลยไม่ใกล้เอ้ยเฮียเดี๋ยวแม่งมีใครมาทำอะไรนี่มาใกล้กูมาใกล้กูครับพี่
โอ้ยมานี่ มาอธิบาย ถามถามจริงโดนตัวไหนไปเหงื่อแตกตลอดเลยเราอะ
<laughs> ตัวตัวใหญ่ครับ
มันตัว
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวผมขอทดสอบความสามารถของเซลล์คุณได้ไหมมานี่มานี่
ลองดูครับพี่ อย่างมะม่วงไอ้เฮียคนละมุกครับพี่
หันมาหากล้อง present คันนี้ให้ท่านผู้ชมดู
นี่เลยครับ
เป็น Civic FD Dog นะครับเครื่อง
ครับผม
เค ยี่สิบ แซด จากโรงงาน
สุดยอด
โดยปกติแล้วรถจะเป็นตัว อาร์ สิบแปด Series ก็คือเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อยแต่ตัวนี้เป็นเครื่อง
อืมพันแปด
เค ยี่สิบ เป็นเครื่อง สองพัน เป็นตัวท็อป
ตัวถังสวยไหม
ตัวถังสวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับ รถดีคาเรา
อืม
ทุกคัน
แหมแม่งตามสคริปต์เป๊ะ
อ่า นั่นแหละครับ โดยเลยก็คือหัวดำ หัวคาร์บอน แก้มคาร์บอน
ตามสมัยนิยม
ถูกต้อง
หัวดำหัวดำ
ใช่ หัวดำเก็บงานให้ใหม่กริป
อ่า แจ้งเปลี่ยนสียัง
เรียบร้อยครับพี่
เรียบร้อยเพลงเล่มใช่
เรียบร้อยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงผมถามให้ท่านผู้ชมแทน
ใช่ครับ
กันชนหน้า สเกิร์ตรอบคัน
ครับ
ขนาดรอบคันเช่นกันใช่ครับ
ขนาดรอบคันใช้การ
ล้อหน้าเป็นล้อ ที อี ขอบ สิบเจ็ด
อ่า
เบรกสี่ pot
เบรกสี่ pot
จานเจาะรู
จานเจาะรู
ใช่
อ่า
ครับผม
ราคาเท่าไหร่นะ
สาม สี่ เก้า
อ่ามึงต้องมองหัวหน้าด้วยมึงต้องมองหัวหน้าด้วย
เพื่อความมั่นใจ
ความมั่นใจ
เดี๋ยวแผนสมเด็จอยู่มีเจ้านาย
อ่า
ใช่ครับพี่
อยู่ใกล้ๆ
อ่าภายในสวย
อันนี้ คันนี้เราลงในเล่มว่า
ไม่ต้องพูด ขายเซลล์อยู่
ครับครับ
นี่มีอันนี้บอร์ดมี diffuser
อ่าได้บอกใช่ครับใช่
มีตูดเป็ด
ตูดเป็ด
มีท่อไอเสีย
ท่อไอเสีย
อันนี้อันนี้เป็นตัว change แท้เลยป่ะ
อันนี้เป็นไฟแปดเหลี่ยมแล้ว
ไม่ต้องพูด ไฟแปดเหลี่ยมแท้เลย
เชนใช่ครับ
change แท้เลยมีค้ำข้างบน
สามสี่
อ๋อค้ำซีทุกอย่างสวยงาม สีเสือแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับประวัติดีรถสวยภายในเดิม
ภายในเป็นเบาะหนังดำด้ายแดง
บัตรนำได้แดงนะขออนุญาตนะขออนุญาต ขออนุญาต
คันนี้หนังของเรานี่
ยังอีก
ครับครับ
รอเล่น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 
<laughs> แหมดีนะเรารู้มุกนี้
มันโคตรเร้าใจเลยอ่ะ ข้างในสวยงามพี่อมเชิญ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 พี่อมเชิญ
ยินดีครับพี่
พี่อมเชิญ มันเย็นไง
ใช่ ใช่
<laughs> มันเย็นเลยเชิญ
ใช่ครับพี่
อ่าคราวนี้ขึ้นมามีเกะมันยืนตรงนี้ยืนนี้ยืนนี้ยืนนี้เออ
ครับ
ผ้าหลังคาผมเป็นคนโรคจิต
ครับพี่
รถข้างนอกสวยข้างในต้องสวยเหมือนข้างนอกด้วยเพราะเวลาอยู่บนท้องถนนเราใช้ชีวิตอยู่กับข้างในตลอดเวลา
ครับ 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 interior
ภายในสวยนะครับดำ ด้ายแดงนะครับแล้วก็ผ้าหลังคานี่ผมชอบผมเน้นเสมอเลยผ้าหลังคาสวย
ครับ ครับ
ผ้าหลังคาสวยกิฟนะครับปุ่มต่างๆชัดเจน ชัดเจนหมดนะครับอันนี้ก็มีตำหนิเป็นรุ่นปกติของรุ่นนี้เขาอยู่แล้ว
ใช่ครับพี่แต่หัวเกียร์จะถลอกนิดนึง
อ่าอันนี้ก็ โอเค
ใช่ครับ
ใช่หัวถลอก
หัวถลอก
หัวถลอกหัวถลอกหัวถลอกนี่ก็เฮ้ยมีกระตุกไหม
ใช่ครับ อืม
ไม่มี ไม่มีนิ่งกึบ นิ่งกึบนิ่งกึบมีเกวัดให้นะครับ
ใช่ครับ
พวงมาลัยมีโลโก้แดงให้เรียบร้อย
ครับ
บอกตำหนิได้ไหมเอากันชัดๆพวงมาลัย
ยินดี ได้ อ่า
เป็นเรื่องปกติของวัยรุ่น
ครับ
ฟังเพลง
ครับ
ก็ต้อง เปลี่ยน channel วิทยุเปลี่ยนพอร์ตซีดีเพิ่มเสียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีตรงนี้มือเปิดแผงประตู
มือเปิด ครับ
ก็ตามรอยการใช้งาน
มีบ้าง
มือเปิดมีรอยสวิตช์ control กระจกไฟฟ้ามีรอย
ใช่ครับ ครับ
นะครับอันนี้มีบ้างคันนี้วิ่งไปแล้วหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดกิโล
ใช่ครับพี่
ปีอะไรนะ
ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองพัน
สองพัน
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีครับพี่
สิบเอ็ดปีปีสามหมื่นจริงๆแล้วต้องสามแสนนะ
ประมาณครับ
ตามหลักการที่ผมศึกษามารถยนต์คนคนมนุษย์ทั่วไปใช้งานประมาณ สามหมื่นกิโลต่อปี
สามหมื่นกิโลต่อปีใช่ครับ
จริงๆมันต้องสามแสนละอันนี้มันเลยครึ่งทางมาหน่อยหนึ่งก็ถือว่ารับได้
ใช่ ครับผม อยู่ในเกณฑ์รับได้ครับ
ถือว่ารับได้
ถูกต้องครับพี่
ผมถามเรื่องนี้หน่อย
ยินดีครับ
บางคนเวลาซื้อรถชอบหารถไม่น้อย
ไม่น้อย
โอ้ยพี่แสนแปดวิ่งเยอะ
อืมอืม อ่า
อยากได้วิ่งแบบ
วิ่งน้อยๆ
รถรถโอ้โหวิ่งสองหมื่นมีไหม
ใช่ โอ้เดี๋ยวจัดให้ได้ได้ <laughs> ครับพี่
<laughs> จริงจริงๆคำว่าใหม่น้อยใหม่เยอะมันสำคัญกับการเลือกซื้อหรือคุณเป็นเจ้าของโชว์รูมขายรถ
ครับ ครับ
second hand นี่มันต้องมันยังไงอธิบายลูกค้าไง
ครับ โอเคเดี๋ยวเอาเอามาตรฐานของเราก่อนนะครับ
อ่ะ
มาตรฐานของ Dcar ของเราเวลาคัดซื้อรถผมจะคัดซื้อรถเพียงคนเดียวเท่านั้น
อืม
นะครับมาตรฐานของการซื้อรถของเรานะครับเราจะดูอย่างแรกคือเครื่องเป็นไง
อืม
สอง body เป็นไง
อืม
สามลักษณะของคนใช้รถของเจ้าของรถเป็นยังไง
อืม
เราจะดูสามสิ่งนี้เป็นหลักเพราะเราซื้อรถเราไม่ได้ซื้อเลขไมล์รถ
อืม อืม
ผมถามพี่โก้แบบนี้ครับว่าพี่เคยเห็นไหมรถสี่หมื่นโลไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลย
เคย
พี่ซื้อปะล่ะ
ไม่ซื้อ
กล้าซื้อไหม
ไม่ซื้อ
เฮ้ย
ไม่คุ้ม
ใช่ครับแล้วงั้นผมถามพี่ต่อวิ่งสามแสนโลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมศูนย์ตลอดเปลี่ยนอะไรไม่เคยใช้ของมือสองไม่เคยใช้ของเชียงกงกล้าซื้อไหมครับสามแสนโล
ไม่คุ้ม กล้าซื้อ
นี่ไงครับคำถามต่อมาที่ผมจะถามลูกค้าทุกท่านว่าถามว่าลูกค้าทุกท่านซื้อรถหรือซื้อเลขไมล์ครับ
ถ้าถามลูกค้า
แน่นอนครับ
ลูกค้าตอบซื้อเลขไมล์ครับ
ท่านตอบซื้อเลขไมล์ได้ครับผมมีเลขไมล์แบบนั้นให้
เออ
ใช่แต่สภาพรถท่านจะเอาไหมถ้าสมมุติว่ามันเน่าแบบนั้นไม่เคยเปลี่ยนถ่ายไม่เคยล้างรถรถมามอมแมมเลย
อันเนี้ยดีอืม
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วผมอยากให้ทุกท่านเลือกซื้อรถจากคุณภาพของตัวรถซะมากกว่า
อืม
เลขไมล์แน่นอนครับ มันเป็นการเคลื่อนที่จับอยู่ที่ล้อเลื่อนไปกี่กิโลแล้ว แต่มันไม่ได้บอกว่ารถคันนี้ดูแลมันถึงเท่าไหร่แล้ว ถูกไหมครับ
อืม ถูก
ฉะนั้นแล้วเวลาเลือกซื้อรถผมอยากให้เลือกซื้อกับแบรนด์ที่เขามีคุณภาพดีกว่า
ถูก
ใช่ครับ
ถูกอันเนี้ยที่ถามนะเซลล์ได้ยินใช่ไหมอันนี้ที่ถามคือคนส่วนใหญ่วิ่งเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ
วิ่งแสนแปดโหวิ่งเยอะจังมีคันอื่นไหมครับ
อืม ครับพี่
ผมมีคำถามนี้เหมือนกันที่ผมเคยเจอแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเหมือนที่พี่โอมพูดคือเราไม่ได้ซื้อรถที่เลขไมล์
อืม อือฮึ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นรถที่วิ่งเยอะอย่างรถผมเงี้ย
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ผมมี
ครับพี่
ไมล์ผมก็แสนสี่นะแต่ผมเข้าศูนย์ตลอด
เออ ครับ
เช็คเปลี่ยนอะไหล่แท้ตลอด
ครับพี่
รถผมวิ่งอย่างกับรถป้ายแดงย้อนไปเลยยี่สิบห้าปีที่แล้วเลย
อืม ใช่ครับ
นั่นน่ะใช่กว่า
ถูกต้อง
ดีกว่ารถสี่หมื่นที่อยู่ในมือของคนที่ไม่ขับเลยอันนี้น่ากลัวกว่านะ
ใช่ ใช่ครับพี่
ไม่ขับเลย
โอ้
จอดเฉยๆ
ครับ
สองไอ้ไม่ขับเลยระยะเวลาสิบกว่าปี
ใช่
มันต้องมีอะไรสักอย่างละ
ถูกต้องครับ
คือซื้อหนึ่ง กินหมูอะถ้าสับแล้วก็เรียกกินหมู
อืม ใช่ครับพี่
จอดเฉยๆเป็นรถคุณย่าเป็นรถคุณยายขับไม่ไหว
ครับ เออ ครับ
จอดเฉยๆอันนั้นอีกเคสหนึ่ง
ครับ ครับผม
ตีซะว่าเคสอย่างเงี้ยหาเจอยาก
ยากครับ
แต่จอดเฉยๆที่จอดทำอะไรวะ
เออ ก็เสียพี่
เอาเงินหนึ่งล้านมากองอยู่เฉยๆมันชนหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับพี่
มันถูกแจ้งจอดหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
มันเกิดอะไรขึ้นมันสวมทะเบียนมันใช่ไหมวะ
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับพี่
มันมีให้คิดเยอะแยะนะครับเพราะนั้นรถคนไทยมันไม่เหมือนญี่ปุ่น
ถูกต้องครับ ครับ
ญี่ปุ่นการคมนาคมมันดี
ถูกต้อง
ไม่เขาถึงน้อยได้เราถึงใช้อะไร
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
จากเขาได้แต่ไทยคมนาคมก็ต้องยอมรับประเทศไทยยังไม่ดี
ครับพี่ ถูกต้องครับ
เพราะนั้นรถมันต้องเคลื่อนที่
ถูกต้องครับพี่
ซื้อมาต้องเคลื่อนที่แล้วแม่งสิบเอ็ดปีมึงวิ่ง สองหมื่น โล
อ้าวพี่ว่ายังไงอะ
มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะ
น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ครับ
อาจจะพี่โอก็ต้องบอกว่ามันมี
ก็ต้องคุยแบบนี้ครับ ผมก็ต้องเรียนตามตรงว่ารถคันไหนที่วิ่งน้อยแล้วเขาดูแลรักษาดีจริงๆ
อืม
เราก็ซื้อเขามาแพงกว่าชาวบ้านเหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วเราก็ต้องมีความจำเป็นที่ที่จะต้องขายแพงกว่าชาวบ้านเช่นกันเพราะต้นทุนเราที่มันต่างกัน
อ่า อ่า ถูก ถูก
ถูกไหมครับ
ถูก
ถ้าเปรียบเทียบเป็นผู้หญิงแล้วกันผมขออนุญาตทุกท่านที่ดูอยู่ตรงนี้ เอาให้เห็นภาพนะ
ได้เลย อ่า
สมมติว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะพี่นะ
อืม
เคยมีลูกมาแล้ว แต่ดูแลตัวเองหุ่นดีเลย
อ่ะ ท้องไม่มีลายอะ
ไม่มีเลย
ท้องไม่มีลายต้นขาเนี่ยเพียว
ไม่มี วิปทุมถันแค่นี้
ว้าย
แค่นี้เอง
ว้ายนิดเดียว
อันนี้เดียว และชมพูเป็ดเลย
เออ ว้าย
แต่มีลูกหนึ่ง
อืม
ติดอะไรครับ
ถูกต้อง
ไม่ซีเรียสอยู่แล้วขอให้เขานิสัยดีหรือเปล่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
เป็นแม่บ้านแม่เรือนได้ไหม
ถูกต้องดูแลเราดีไหม
ถูกไหมฮะดูแลดีไหม
อ่า
อันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นรถได้ไหม แบบนี้ฮะ
ได้ได้
แต่แน่นอนล่ะครับ ถ้าสมมติท่านไปเจอผู้หญิงคนนั้น รูปร่างดีเลย หุ่นดีสวยเช้ง แต่ไม่เคยมีลูกมาก็นำมา first ที่เราไงอ่า
อ่าอ่าถือว่าโชคดี
ถูกไหมพี่ แต่ถ้าสมมติท่านไปเจอไม่เคยมีลูกเลย ไม่ดูแลตัวเองอ้วนแผะเลย
หลอกแดกเราบ้างอะไรบ้างอะไรมันก็
เออ อ่ะ ใช่ ข้างขาเบียดดำมืดมาเลย
โอ้ยอย่าพูดดิ
เออ เปิดมานี่แฮร์รี่เลย คำถามต่อมาทุกท่านอยากจะเอาไหมครับ
กูเกลียดคำว่าแฮร์รี่มากเลยแม่งกูคิดถึงพรหับเลย
<laughs>
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพถ้าทุกท่านเห็นภาพไปตามผมผมก็จะบอกแบบนี้ครับว่ารถมือสองอะครับอยากให้ดูที่เครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์และคุณภาพของของเต็นท์รถที่คุณจะไปซื้อ
อืม อืม
ถ้าเขามีคุณภาพเชื่อใจได้อันนี้คุณควรที่ตัดสินใจเป็นอันดับแรกๆด้วยซ้ำดีกว่าคุณไปตัดสินใจที่เลขไมล์ซื้อไปปุ๊บโอ้ไปแจ้งความกันนู่นนี่นั่นไมล์ไม่แท้อย่างนี้
อืม อืม
นู่นนี่นั่นอย่างนี้ใช่ครับมันจะไปผิดอะไรพอทุกท่านเลือกซื้อจากอะไรก็เลือกซื้อจากเลขไมล์ไงครับเขาเลยกอให้คุณไงเขาเลยปรับเลขไมล์ลงให้คุณไง
อืม อ๋อ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ใช่ครับพี่
ไอ้ที่บอกว่ายากๆทำได้หมดแหละแต่อยู่ที่เราเราดีคาเราจริงใจวิ่งเท่าไหร่เราขายเท่านั้น
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
เสียบยังไงก็เจอเลขนี้แหละ
แน่นี่แน่แน่นอนครับพี่
ชัดเจนตรงนี้
รถของเราทุกคันเราขายความจริงพี่
อืม
นะครับรถของเราทุกคันขายความจริงที่ทุกท่านเห็นอยู่ที่จอดตรงนี้นะครับเป็นจินตนาการของผมล้วนๆผมชอบแบบนี้ผมเติมเข้าไป
อืม อืม
ตอนเด็กไม่มีตังค์พี่โก้
อืม
นึกออกไหมพอเราทำงานได้เก็บเงินได้อุ้ยสมัยก่อน บี โอ ยังไม่มีปัญญาซื้อเลยพี่ผ่อนสี่ห้าพันนะ
ถูก อ่า
วันนี้มีปัญญาซื้ออยากใส่ล้อทีสามเจ็ดใส่เข้าไปอยากใส่ของมือหนึ่งใส่เข้าไป
อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นนะพี่นี่คือจิตวิญญาณผมล้วนๆนี่คือความจริงใจที่ผมมีให้ล้วนๆนะครับสุดท้ายแล้วลูกค้าซื้อรถจากผมไปสบายใจได้เพราะเราขายความจริงวันนี้ผมพูดอย่างไงสิบปีข้างหน้าผมก็พูดอย่างนั้น
อืม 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 อืม
ใช่ครับ
รถสวยคันนี้นะครับราคาเท่าไหร่เซล
ครับ
สามสี่เก้า
สามแสนสี่หมื่นเก้าพันจัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับรถปีลึกเหลือเกิน
ใช่ครับ คันนี้เหรอครับพี่
อืม
พี่รู้ไหมว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้และที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้
ก็มันปีลึกก็เลยถึงถาม
จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ด้วย
เต็ม
เต็มที่พี่
ฟรีดาว
ฟรีดาวน์
ก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับตอนออกรถ
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมาได้ warranty ไหมอ่ะมันแต่งซิ่งมา
คันนี้เหรอ
อ่า
รับประกันให้ปีแล้วกัน
หนึ่งปี
หนึ่งปี
หนึ่งปี warranty
หนึ่งปีครับพี่ใช่ครับพี่
แอบดูมาสำหรับคนที่สนใจคันนี้ดอกยางมัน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 จะหมดแล้วอ่ะ
เออเออ ครับ
มันจะดูแลตรงไหนได้ไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนยางมือหนึ่งให้สำหรับชาว เอ็ก โอ เท่านั้น
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว insert จะเห็นยางมันเปลี่ยนยางให้
ให้ดูอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเลย ใช่พี่
สีมันก็มันยังไม่มันสีมันสดใสถูกโฉลกแต่ขอฉ่ำกว่านี้ได้ไหม
ครับ อยากได้เคลือบแก้วใช่ไหมที่ถามเนี่ย
อืมขัดเคลือบแก้ว
สำหรับชาว เอ็ก โอ ใช่ไหม
อืมอืมอืม
จัดให้ฟรีครับ เคลือบแก้วฟรีเต็มระบบ ฟรีมูลค่า สองหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวเคลือบให้ครับพี่
เงินน้อยก็จัดไฟแนนซ์เต็มกลัวทำทุกอย่างให้แล้วว่า
ครับ ครับ ครับ
กลัวขับไม่ถึงบ้านบ้านอยู่พุทธมณฑล
เออ
สายสายแปดอ่ะ
สายแปด
มันไกลมีมีมันมันตังไม่มีเติมมัน
เอาไกล ครับครับ แต่ไม่มีเติมน้ำมัน
อืมอืม
น้ำมันหมดเต็มน้ำมันหมด
ไม่มีตังเติมแล้วจ่ายค่ารถหมดแล้ว
ไม่ไม่ จ่ายค่ารถหมดแล้ว
อืมอืม
น้ำมันหมดแล้วมันขับออกไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้แล้วเนี่ยจะติดอีอยู่เนี่ย
ฟรีน้ำมันเต็มถังไปเลยพี่ ให้เลยน้ำมันเต็มถังครับ
กูบอกแล้วที่นี่แม่งขายเอามันไม่ได้ขายเอากำไร
<laughs> ใช่พี่
นะครับคันนี้
ครับ
บอกตรงๆนะครับขึ้นมาตามสภาพตามปี
ครับ ครับพี่ครับ
ตรงไหนท่านไม่ชอบท่านอยากให้เขาคลีนนิ่งตรงไหนมาคุยกับเขา
มาคุยกัน มาคุยกันครับพี่
นะครับท่านไหวที่เท่าไหร่ติดกรณีไหน
ครับ ครับ
ท่านไม่ต้องกลัวเต็นท์
ครับ
เข้ามาคุย
ครับ
ขอให้คุยตรงๆชัดเจนทางนี้เขามีทางออกให้
อย่าพูดคำว่าเต็นท์ใช้คำว่าโชว์รูมโชว์รูม
โชว์รูมโชว์รูมกูจะลืมลืมตลอดเลยเดี๋ยวพอพูดเต็นท์เดี๋ยวก็เอาไปลงตรงนู้นสองหลังสามหลังสี่หลังอีก
ใช่โชว์รูมครับ ครับพี่ ใช่ใช่ครับลงสามใช่ใช่
อย่างกับโต๊ะจีนเลย
เออไปโต๊ะเป็นเป็นงานบวชไปแล้ว
แต่งงานบวชไปซะ นี่คุณแต่งตัวตั้งนานให้ช่างมาทำอะไรเนี่ยยืน
ไม่ใช่ครับนี่น้องเซลล์ครับ
ไม่ไม่ไม่ให้ใส่สูททำไมให้มันร้อนเนี่ย
ครับ อ๋อไม่ครับจริงๆแล้วครับน้องๆทุกคนนะครับจริงๆต้องแต่งตัวเรียบร้อย
อืมอืม
อย่างแรกเลยเพื่อยกมาตรฐานตัวเองขึ้นมาก่อน
อืม
สองเพื่อยกมาตรฐานการดูแลลูกค้าขึ้นมาก่อน
อืมพูดยิ่งพูดยิ่งเข้ากูเลยอ่ะอืม
นะครับ
อืม
<laughs> เพื่อยกมาตรฐานทุกอย่างขึ้นมาพอมันมีมาตรฐานที่ดีแล้วเสร็จปุ๊บครับเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจได้เองว่าสิ่งที่เราให้ตรงนี้ไม่ได้เรียกว่ารถผมเรียกมันว่าคุณภาพครับ
อืม ให้คุณภาพ
ใช่ครับ
สนใจคันนี้ครับเต็นท์อยู่ที่
เลยห้างพาซิโอสาขากาญจนาภิเษกมาเพียงหกร้อยเมตรเท่านั้นครับอยู่ด้านซ้ายมือมองตัวใหญ่นะครับบนหลังคาสีดำสีเหลืองที่เขียนว่าดีคาที่นี่เลยครับแหล่งรวมคุณภาพแล้ว
มาเลือกได้เลยครับถ้าสนใจ
ครับผม
Civic มีให้เลือกอีกหลายคันมากมาย
ครับ มีเยอะแยะครับพี่
ถ้าสนใจคันนี้รีบเข้ามาของแถมอย่างที่พูดกันไปราคา
ครับ ครับ ครับ
สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มวันนี้ขอบคุณพี่โอมครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ขึ้นสิ ขับรถซิ่งกันหน่อย Civic FD เครื่อง สองพัน มี Paddle Shift ข้ามขัดก่อน กุญแจไม่มี
บอกพี่กุญแจ
อัพ ขอกุญแจเขาให้หน่อย
คือมาปุ๊บเป็นไงครับพี่โก้
ร้อน ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้เลียวเลยนะอันนี้เลียวเลย คือ เขาบอกว่าอยากลองคันไหนพี่ลองเลยครับ
อืม
มึงไม่เสียบกุญแจวะโอม นี่นี่ตำหนิอยู่นี่ ที่ผมไม่ชอบนี่ มีตำหนิตรงนี้อันนี้
อืม
ถ้าลองคุยกับคุณโอมดูหรือ
มันเปลี่ยนได้ไม่กี่บาท
อ่าลองดูแล้วก็ไม่ชอบตรงนี้ ชิ้นนี้มันก็เป็นปกติของรถคันนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมว่ามัน multifunction นะครับมีเกจวัดคันนี้เสียง น้ำมันเหลือน้อยด้วยเราจะไปหมดหลังข้างหลังก็วะ เดี๋ยวรู้
หมดก็เข็น
รถเตี้ยด้วยคันนี้ ลูกกันน่าจะผ่านรอดไหมวะ สำหรับสายซิ่งอันนี้สายซิ่ง
หาก่อนไหม
ทำเสียงรอไว้ อ่า โอเค ขึ้นตรงๆเลย ไม่เอียงละดูว่าติดไหมไม่ติดเว้ย แต่ก็ต้องหยอดหน่อยนะเพราะรถมันเตี้ย
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด รีวิวคันนี้กันหน่อย ที่ไม่ชอบบอกไปแล้วนะครับข้อที่สองก็คือ ต้องไปตั้งศูนย์
อืม
พวงมาลัยมันเอียงซ้าย นะครับน่าจะน่าจะรถเพิ่งได้มา หรือไม่ก็เดี๋ยวต้องเก็บงานอีกทีนะครับรถมีเอียงซ้ายพวงมาลัยเอียงไปทางซ้ายอ่ะไม่ได้ไม่ได้รถรถไม่ได้กินนะ รถไม่ได้กินซ้ายแต่ว่าพวงมาลัยมันเอียงแล้วก็มี check engine ขึ้น นี่คุณโอบอกให้ผมพูดตรงๆผมก็พูดตรงๆ check engine ขึ้นตรงนี้เดี๋ยวแจ้งปัญหาให้กับทางคุณโอมคุณโอมก็ได้แก้ปัญหาทั้งหมดนะฮะ เชษเอาไง Honda Face ปีนี้
อ๋อ
มีคันนี้เหรอ
ก็
ทำไมจอดทิ้งอย่างนี้อ่ะ
หามูเก้นด้วยนะ
เออล้อดิสนีย์
แอร์เย็นนะ
แอร์เย็นเลยอ่ะ
แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น น้ำมันจะเติมเต็มถังให้ตอนนี้ไฟที่โกมา ช่วงล่างเงียบ ไม่คือผมชอบว่ะผมขับหลายคันนะเต็นท์ดีคาเนี่ยโชว์รูมดีคาเนี่ยคือรถช่วงล่างเขาแบบ
อืม
รถช่วงล่างเขาดีมากอ่ะ
สังเกตเหมือนกันเลย
สังเกตป่ะ
สังเกตเหมือนกัน
ตั้งแต่คัมรี่แล้วนะ
ใช่
ช่วงล่างเขาดีแบบช่วงล่างเขาไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ตาแบบ ใช่
เออ
คือมันแค่กระด้างนิดนึงเพราะว่ามันเป็นรถรถเตี้ยแค่นั้นเองเว้ยแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบอุ้ยกูนั่งไม่ได้อะไรเงี้ยแบบ
เออ ใช่ใช่ใช่
แบบ
มันแต่รถจะจะช่วงล่างดีจริงว่ะ
ดีดีเลยอ่ะ
คือเขาผมว่า หนึ่งถ้าผมเป็นลูกค้าเขาซื้อใจผมได้แล้วนะ
อืม
ในเรื่องของช่วงล่างที่ผมมาแบบไม่เบรกเลยนะนี่ดูดิ
เนี่ย
ไม่มีกุกกักกุกกักเลยอะ
ไม่มี
ไอ้เขาแน่นดูดิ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  เฮ้ย ผมว่าเขาเรื่องช่วงล่างเขาลองขับมันต้องมันต้องชัดเจนว่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ขับโอเคแล้วเนี่ยที่ผมลองแบบธรรมดาท่านผู้ชมนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ขยี้คันเร่งเอาลองขยี้หน่อยเบาๆเบาๆหนามก๊อฟเขาด่า ดูดิดูดิดูช่วงล่างดิ
ใช่
ตุบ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 เลยอะ คันนี้เปลี่ยนยางให้นะครับเพราะยางเก่า ยังไงก็ต้องเปลี่ยนผมว่าที่ดึงเนี่ยเพราะยางเก่า
อ่ะฮะ
อ่าที่ดึงเพราะยางเก่า
เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ใหม่ก็จบแล้ว
คือรถเนี่ยตรง คือพวงมาลัยมันตรงเว้ย
อืม
แต่ว่าที่มันดึงกินมันกลายเป็นกินซ้ายแล้วพอขับเร็วๆเพราะว่ายางมันไม่มีดอกละยางดอกมันน้อยแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนยางก็คิดว่าน่าจะจบนะครับแอร์โอเคทุกอย่าง ผมว่าซื้อเถอะ เนี่ยถ้าท่านงบประมาณ Civic FD คันนี้ก็ไม่แพ้ใครนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคันนี้แบบเขาบอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่หรอไม่ต้องดาวน์ใช่หรอใช่ป่ะโก้
จัดเต็ม
โอ้
จัดเต็มดูดิเอาดูดิดูดิ
นิ่งมากไม่ได้ยินเสียงเลย
นี่รถเตี้ยป่าวะ
เออ
ดีอ่ะ ดีอ่ะดูดิ ดูดิ ดูดิ โอเคเลยนะ
โอเคเลย
ผมว่าโอเคเลยครับคันนี้ จัดเต็มมีก็เก็บ detail ภายในนะครับผ้าหลังคาสวยแล้วเก็บ detail ภายในแล้วก็แก้ไขเรื่องไฟ check engine ขึ้นแล้วก็ในเรื่องของยางก็เปลี่ยนให้แล้วก็เก็บสีขัดสีเคลือบแก้วอะไรให้เรียบร้อย ผมว่าที่นี่น่ารักจริงๆอ่ะแล้วก็ขับทุกคัน มัน มันมีติในในส่วนที่เขาเรียกว่าตำหนิของรถที่มันต้องเกิดขึ้นคือรถใช้งานแต่ว่าในเรื่องของช่วงล่างผม love มากผมเป็นคนขับรถแล้วชอบช่วงล่างดีๆอ่ะ
ใช่เหมือนกัน
ช่วงล่างก็ดีทุกคันเลย
มาก
เออเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับ